นี้เราจะมาดู โปรแกรมตัดต่ออีกโปรแกรมหนึ่งแอปหนึ่งนะทุกคน วันนี้เราจะมาดูแอปตัดต่ออีกแอปหนึ่งนะทุกคน เราว่ามันน่าจะคือ Vidme เราอ่านว่า Vidme นะ มันเป็นกรรไกรอันนี้ แล้วเราเข้าไปเลยนะทุกคน พอเข้ามาแล้ว รอสักครู่ หน้าจอมันอะแบบว่าคล้ายๆกับที่เราใช้บ่อยๆนะทุกคน คือ CapCut อยู่คล้ายกันมาก แต่ว่าอันนี้เราเพิ่งเข้ามาใช้ครั้งแรกนะทุกคน เรายังไม่แน่ใจว่าสามารถใช้ฟรีหรือว่ายังไงได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองดูนะทุกคน แต่เราเริ่มที่โปรเจกต์เลยนะทุกคน มันก็มีฟิลเตอร์เยอะ เทมเพลตเยอะนะทุกคน ถ้าได้หรือไม่ได้ยังไง เดี๋ยวเราก็จะดูกันนะทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะ สร้างโปรเจกต์นะทุกคน เราจะใช้วิดีโอ อันนี้นะทุกคน สองอัน แล้วก็ต่อไป เราก็จะดูนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราเข้ามาใช้ครั้งแรก มันจะมีแนะนำด้วยนะทุกคนว่า สามารถ ย่อขยายอะไรแบบเนี้ย เนี่ย คือมันจะแนะนำแบบนี้เลย ว่า อ๋อ เครื่องหมายนี้ใช้ยังไง ค่อนข้างคล้ายกับ CapCut นะทุกคน จะเลื่อนๆแบบนี้ คือเราใช้มือถือนะทุกคน อันนี้มันยังมีลายน้ำใช่ไหม อ๋อ มันสามารถนำออกได้นะทุกคน โดยการเราฟรีโดยดูโฆษณานะทุกคน ลองดูนะ เราปิดเสียงนะทุกคน ส่วนนี้เป็นอัตราส่วนนะทุกคน มุมขวา มันจะมี 16:9 อยู่ใกล้ๆกับตัว import ตัว import ไฟล์ออกไปนะ ส่งออกไฟล์นะ ข้างๆกันมันจะมีตัวอัตราส่วนตรงนี้ ก็คือมันจะเป็นส่วนต้นฉบับ มันคือเป็นการกำหนดขนาดของไฟล์นะทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้เป็นแนวนอน เราจะใช้เป็นแนวนอน คิดก่อน ใช้เป็นแนวนอนก่อนนะทุกคน ถ้าเกิดเราอยากทำ หรือเราอยากทำเป็น YouTube Short ไม่งั้นเราก็เลือกเป็นอัตราส่วนของ YouTube Short ก็ได้ แล้วก็ มาดู ตรงนี้คือมันจะมีแบบพอดีหน้าจอ ตรงนี้เป็นส่วนของพื้นหลัง อันนี้คือสามารถใช้2นิ้วนะทุกคน ในการหมุนแล้วก็ขยาย ให้มันพอดีหน้าจอนะทุกคน พื้นหลังเราจะไม่ได้ใช้นะทุกคน ถ้าเป็นแบบนี้แต่เราจะขยายเราจะแบบว่า ให้มันเป็นแนวตั้งนะทุกคนแล้วก็ให้มันพอดีแบบนี้ แล้วก็ติ๊กนะทุกคน อันนี้ส่วนนี้เสร็จแล้วนะทุกคนแต่ว่า มันจะมีส่วนของการแบ่งแยกนะทุกคนถ้าเราอยากลองดูนะทุกคนว่าให้มันเป็นคนละไฟล์กันหรือว่ายังไง อันนี้เราก็ขยายเลยนะทุกคน เราก็ลองดูนะทุกคน ลองติ๊กตรงที่ว่า มันจะเป็นการตัดนะทุกคน อันนี้ก็คือมันตัดแยกเรียบร้อยแต่ถ้ามันจะมีในส่วนเครื่องหมายอื่นนะเดี๋ยวลองดูนะ มันจะมีอันนี้ ที่ หายไปส่วนหนึ่งเราลองดูนะถ้าเรา มาเลื่อน ขีดกั้นตรงนี้ว่ามันจะหายไปยังไง ปุ๊บก็คือส่วนซ้ายหายไป แล้วก็คือเราก็ลองดูอีกอันหนึ่ง ถ้าแบบมาตรงที่ขีดกั้นขวาขวาแล้วก็แบบส่วนนั้นหายไปก็คือมันจะเป็นการตัดแบบนี้นะทุกคน ค่อนข้างง่ายนะทุกคน อันนี้เป็นปกนะทุกคนก็คือ เราอยากใส่ภาพไหนมุมไหนเราก็เลื่อนไปได้เลยนะทุกคน เราจะใส่ อันนี้นะทุกคนแล้วก็จะ ได้เลยแม้ก็จะมีการ หลังจากที่เราดูในส่วนของอักษรเสร็จแล้วนะทุกคน เราใส่อักษรได้ใช่ไหมแบบว่ามีเลือกหลายรูปแบบแล้วเราก็จะมาดูต่อนะทุกคน ใส่ เมื่อกี้เราดูการใส่เสียงใส่ อักษรใส่เอฟเฟกต์แล้วเราจะมาดูการใส่สติกเกอร์นะทุกคนสติกเกอร์ตรงนี้มันก็คือ มีเยอะนะทุกคนเราก็ เลือกแบบที่เราชอบนะทุกคน แล้วก็ใส่ เราสามารถเลื่อนวัตถุได้นะทุกคนก็คืออันนี้ก็คือแบบว่า เราแตะค้างแล้วก็เลื่อนไปในทิศทางที่เราต้องการนะทุกคน มันทำงานค่อนข้างคล้ายกับ อีกแอปหนึ่งนะทุกคน CapCut ก็คือ มันค่อนข้างคล้ายกับ CapCut มากเลย ก็คือว่ามีถังขยะก็คือพอ ติ๊กคลิกไปที่วัตถุก็คือปรากฏแบบว่าแถบขึ้นมาให้เราแบบว่าสามารถ ใช้งานได้นะทุกคน อันนี้ ก็คือพอเราติ๊กแบบนี้มันจะมีตรงนี้นะทุกคนข้างล่างมันจะขึ้นมา chroma key หน้ากากแอนิเมชันเดี๋ยวเราลองไปแอนิเมชันดูนะทุกคน แล้วเราก็ติ๊กถูกนะทุกคน เดี๋ยวเราลองเพย์ดูนะทุกคน มันจะเข้ามาแล้วมันก็ออกไปตามรูปแบบที่เราดูเมื่อกี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะ import ไฟล์ออกไปเลยนะทุกคน ความละเอียดสูงได้ถึง 4K นะทุกคนในแอปนี้ แต่ว่า เราเลือก 2K ดูนะทุกคน หรือว่าเราเลือก 2K แล้วกัน เพราะว่าคุณภาพของภาพถ่ายก็คือไม่ได้สูงมาก อันนี้เราปิดนะทุกคน มันจะขึ้นโฆษณาเพราะว่าเราไม่ได้จ่ายเงินในการซื้อนะทุกคน เราสามารถใช้ฟรีก็คือ อาจจะมีโฆษณาเข้าบ้างอะไรแบบนี้ ไฟล์ขนาดไม่ใหญ่นะทุกคน มันก็เลยประมวลผลไม่นาน เดี๋ยวเราออกไปดูนะทุกคนว่าไฟล์ ลองอัปโหลดดูไหมทุกคนถ้างั้น ว่าไฟล์มันจะเป็นยังไงลองอัปโหลด มันเป็น YouTube Short อัพเป็น YouTube Short ได้ แล้วก็กดที่เดิมเลย กดบวกแล้วเราก็ สร้างช็อต ทึกนะทุกคน เมื่อกี้ เดี๋ยวเราใช่มันจะเป็น 60 วิ อันนี้ก็คือ 20 วิ เราก็กดเสร็จนะทุกคน เราว่ามันสะดวกในการทำ YouTube Short มากเลย แบบว่าเราตกแต่ง YouTube Short ไม่ต้องใช้โน้ตบุ๊ก ก็คือใช้มือถือตกแต่งได้เลย มันง่ายดี ไม่ต้องใส่ข้อความอะไร แล้วก็ถัดไป เพิ่มชื่อ แล้วก็เพิ่มชื่อที่เราเคยใช้ หรือว่าเราจะพิมพ์เพิ่ม หรือว่ายังไงก็ได้นะทุกคน แล้วแต่สะดวกเลย แล้วก็พิมพ์เพิ่มในการค้นหานะทุกคนว่า Short เราเอาอัปโหลดแล้วเราก็มาดูนะทุกคนว่ามันเป็นยังไง อันนี้เราไม่แน่ใจนะว่าเสียงเป็นยังไง เพราะว่าเราตั้งค่าปรับในแอปนิดหน่อยว่าให้เสียงดังขึ้น ตั้งค่าในโทรศัพท์ตอน แล้วก็ให้วิดีโอละเอียดขึ้น อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิดีโอจะละเอียดเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า เราให้บันทึกเป็น 2K นะทุกคนตอนนี้ แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ180อ่ะมันจะต่างกันมากไหม ถ้างั้นทุกคน เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน